หมูกรอบ เอามาทอดพี่น้อง โอ้ย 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 ปาดโป่ง ฝนจะตกแล้วว่าซั่น มาผมจะเขียนให้ละ อยู่อยุธยา อยู่วังน้อยว่าซั่น เนี่ยทุกคน ผมจะอยากให้ฟัง อย่างแรกเลย งวดเนี้ย 28 มีปากกาแดงไหม
ปากกาแดงอยู่ข้างหลัง
อ่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่ของอาจารย์
ผมว่า ผมเดาว่า ใช้คำว่าเดาแล้วกันนะทุกคน เราจะมาเอาความมั่นใจอะไรเนาะกับ มันเป็นแบบว่า มันเป็นการให้แนวทางตามความรู้สึก พี่น้อง ให้แนวทางตามความรู้สึก สิมาว่าแบบว่า คิดว่าหวยจะออกในไว้ พี่น้อง บอกเลยว่า ไม่น่ามา ไม่น่ามา เป็นไปได้มาก อ่ะ อันเนี้ยเอาเป็นว่า 30 เปอร์เซ็นต์ ถามว่าสิมากับมา 30 เปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสสูงมาก ผมว่า พี่น้องคือเบิ่งคือผมบอก อันนี้มันเป็นวันเกิดนะครับ เป็นวันเกิดในหลวง อันนี้เป็นวันเกิดในหลวง โอ้ย พี่น้องผมเปลี่ยนท่านั่งได้บ่ ตัวนี้ คือผมว่าเวลาเฮาซื้อลอตเตอรี่ เวลาเฮาซื้ออะไรประมาณนี้นะ เฮาต้องแบบว่าซื้อขึ้นซื้อลง แม่นบ่แม่ใหญ่ไก่ แม่นบ่ แม่นบ่แม่ใหญ่จ๋า แม่นบ่แม่ใหญ่งามงอน แม่นบ่แม่ใหญ่นา เวลาเฮาซื้อเลขนี่
เหมือนไม่กลับกลับไปก็มี
เวลาเฮาซื้อเลข เวลาเฮาซื้อลอตเตอรี่นี่ เฮาต้องมาแล้วเลข เลขฉันมาแล้ว เลขฉันมาแล้ว เฮาต้องซื้อขึ้นซื้อลง เวลาเฮาซื้อเลขเนี่ย เฮาต้องซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อขึ้นซื้อลงบ่พอ กลับไปกลับมานำ สีมงคลนะครับ สีส้ม ซื้อขึ้นซื้อลงบ่พอ กลับไปกลับมานำทุกคน กลับไปกลับมา กลับหน้ากลับหลัง ตอนแรกตั้งใจว่าสิซื้อลอตเตอรี่ใบเดียว ตอนแรกตั้งใจว่าสิซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวพี่น้อง บัดซื้อเข้าอีหลีพี่น้องได้เลขมาตัวเดียว สิซื้อตัวเดียว บัดสิมาซื้ออีหลี ใจก็ว่าสิซื้อ 29 ใจว่าจะซื้อ 29 แต่พอไปถึงหน้าแผงจริงๆ อันนี้ 29 เอา 92 นำ 92 92 ตีไปอีกเด้ มีเลขมาตัวเดียว เว้าพื้น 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 อันนี้เว้าพื้น เว้าพื้น พฤติกรรมของการช้อปปิ้ง พฤติกรรมของการช้อปปิ้งของ เขาเอิ้นว่า มวลมหาประชาซีของซุมเจ้า 29 ได้เลขมา 29
ช้อปปิ้งโชค
ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งโชคลาภ ช้อปปิ้งโชคลาภ ช้อปปิ้งลอตเตอรี่ บัดไปฮอดหน้าแผงพี่น้องเป็นจั่งใด พอไปถึงหน้าแผงทุกคน แม่ใหญ่ขายลอตเตอรี่ อย่างนี้ผมย่างไปแผงแม่ใหญ่สาอยู่หน้าปู่ดำเนี่ย ทุกคน แผงแม่ใหญ่สาอยู่หน้าปู่ดำนี่ผมซื้อตลอดเด้ ผมซื้อตลอดเลย ผมซื้อกับแก แกขายให้ผมถูก ทุกคน ผมเลิฟแก ผมเลิฟแม่ใหญ่สา คือปกตินี่ผมสิซื้อเป็นชุด พี่น้อง ปกตินี่ผมซื้อลอตเตอรี่นี่ผมสิซื้อเป็นชุด แล้วมาที่นี่เกิดอิหยังขึ้น ผมไปซื้อวันที่เท่าใดก็แล้วแต่ ลอตเตอรี่มาขายใหม่ๆ หรือว่าหวยจะออก อย่างวันพรุ่งนี้เช้านี่ ถ้าเรายังขายบ่เบิดเด้ แต่ว่าอันนี้ มื้อนี้ อย่างมื้อนี้นี่ ผมไปซื้อรอบไหนก็แล้วแต่ ผมได้ราคา เขาเอิ้นว่าราคาหยังละบัดนี้ มันบ่แม่น 80 บาท คือถ้าเราไปซื้อเป็นชุดน่ะ ทุกคนนึกออกไหม ไผเคยมีประสบการณ์คือผมบ่ เฮาไปซื้อเลขเป็นชุดนะ มันเป็นชุดก็คือสองใบขึ้นไปใช่ไหม ซื้อสองใบ เราไม่ได้จ่าย 200 เป็นคือผมบ่ มันสิเป็น 220 240 ไปจังซั่น เป็นเหมือนกันไหม ชุดห้าใบ มันบ่แม่น มัน 600 700 750 พุ้น ชุดห้าใบ คือปกติคือใบละ 80 บาทนี่เราไม่พูดถึงเลย ผมหาซื้อยาก นอกจากซื้อในแอปเป๋าตัง
แต่ก็มีนะ ไม่ใช่มีแต่
เออ มันมี แต่ว่า คือการที่เราจะซื้อเป็นชุดแล้วเราคาดหวังว่าใบละ 100
ยาก
มันบ่ได้ พี่น้อง มันบ่ได้ แต่ว่าเนี่ย คือด้วยความที่ว่า แม่ใหญ่สานี่พี่น้อง แม่ใหญ่สานี่ ผมไปซื้อยามใดพี่น้อง ไปซื้อมาใด ซื้อจากชุดซื้อจากใบแล้วแต่ลาวนับเป็นใบให้ผมแล้วก็ใบละ 100 ใบละ 100 ผมก็เลยอุดหนุนลาวตลอดเลย บัดพอย่างไปตั้งใจว่าสิซื้อเลข 29 ตั้งใจว่าจะซื้อเลข 29 นะ ย่างไปแผงแม่ใหญ่สา ผมว่าทุกคนหลายคนต้องเคยเป็น ต้องเป็นแบบผม ได้แล้ว 29 ได้แล้ว แต่ว่า แต่ว่า นี่ อุ๊ย คันมันออกมานี่เสียดายเด้นี่ คันมันออกมานี่เสียดายเด้นี่ ก็เลยซื้อ 92 ก็เลยหยิบอีกใบหนึ่ง ก็เลยหยิบอีกตัวหนึ่ง เลขตัวหนึ่ง ก็เลยได้ 2992
บางทีเราลืมอะ แม่ค้าก็จะถามล่ะ
บัดที่นี่ หยิบแล้วเด้ พี่น้อง กลยุทธ์การขายของแม่ค้า พอหยิบ 2992 แล้ว
บ่เอากลับบ่
โอ้ย 29 กับ 99 ตัวว่าซั่น ก็เลยได้ซื้ออีก
อันนี้ตัวเขาเป็นหกอีก
ก็เลยได้ซื้ออีก 99 พี่น้องตั้งใจว่าสิซื้อเลขตัวเดียว ก็เลยได้ซื้ออีก 99
มันบอกว่า 29
มันบอกว่า 29 ก็เลยเป็น 99 เอาแม่นติ ผมก็ดี เอาแม่นติแม่ใหญ่สา ผมว่าสิ
เอารถบ่ต้องกลับอันนี้
เอา คันมันออกมา มันสิเสียดาย คันมันออกมา มันสิเสียดาย ก็เลยได้ ตอนแรกว่าสิซื้อ 29 ดิ ได้ 92 บัดนี้ได้ 99 พอซื้อ 99 แล้วก็แล้วสิจ่ายเงิน เอาคิดเงินจ้า สะดอก คิดเงินจ้า อาจารย์ เพิ่นว่า อาจารย์ เลข 9 มันกระดกหัวนี่เสียดายเด้ว่าซั่น คันเลข 9 กระดกหัวนี่เสียดาย แม่มันนี่บัดนี้ พี่น้อง พฤติกรรมการเสี่ยงโชค การช้อปปิ้งของทุกคนสิเป็นแบบนี้ มันก็แตกออกมาเลย เนี่ย ถืกบ่ถืก ผมเว้าถืกบ่
สายช็อปห้ามพลาด
สายช้อปปิ้ง ผู้ใดเป็นสายช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งอันลอตเตอรี่ ช้อปปิ้งโชคลาภ ผู้ใดเป็นสายช้อปปิ้ง ผมเว้าถืกบ่ ผมพูดถูกไหม ผมว่าถูกบ่ นี่ล่ะ มันสิเป็นจังซี่ แต่ว่างวดนี้ผมว่า 28 ไม่มา ทุกคน จริงๆ ค่ะ บ่เคยได้ซื้อเลขตัวเดียว บ่เคยได้ซื้อเลขตัวเดียว อันซุมเจ้า ผมบอกเลย เป็นนำกันเบิด 800 คนเบิ่งอยู่ตอนนี้ บ่ต่ำกว่า 500 บ่ต่ำกว่า 500 บ่เว้าแต่เทคนิคการขาย แม่ใหญ่เอื้อง เทคนิคการซื้อด้วย เจ้าอย่าไปโทษผู้ขาย เจ้าโทษเจ้านำ บ่ต้องโทษผู้ขาย โทษผู้ซื้อนำ
พอหวยออกเกิดอะไรขึ้น
บัดพอหวยออกไปจุดธูปได้
โอ้ย เห็นมันอยู่ในแผง
จุดธูปได้ 99 บัดยามหวยออก จุดธูปได้ 99 แม่มึงนี่ ซื้อแต่ 92 ซื้อแต่ 66 ลืมซื้อ 69 โอ้ย ทุกคน
อยู่ในแผงแท้ๆ
ผมอยู่วงการนี้มาดน
อยู่ในแผงเต็มเลย โอ้ย เสียดาย
เสียดาย อยู่ในแผงเต็มเลย กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว บัดมันออกมาละสิเสียดาย สิเสียดาย มันเป็นจังซี่ เจ้าอย่าไปโทษผู้ขาย ผู้ซื้อคือกัน อันซุมเฮานี่ก็คือกัน
เห็นอยู่ผ่านตาหลายใบแท้ไม่ซื้อ
เออ นะครับ หลายใบที่จะเห็นอยู่หลายใบ บ่ได้ซื้อ พี่น้อง ไป มาเปิดดวงนำกัน มาจุดเทียนนำกัน คันมีพฤติกรรมแบบนี้ มาจุดเทียนนำกันนะครับ ทักไปเด้อในไลน์ เจ้า มา ตัวที่ผมชอบเลยละกัน เว้าหลายแล้ว ตัวที่ผมชอบงวดนี้ที่ว่าให้ไปแล้วนะครับ ที่ผมให้ไปแล้วนะ เอาเลยบอ มันปึบปับไหมทุกคน ปึบปับไปบอจ้า เว้าพื้น เมื่อกี้นี่เว้าพื้น เทศน์ก่อน ก่อนให้พร คือใครเคยไปทำบุญ ทุกคน ผู้ใดเคยไปเฮ็ดบุญ พระที่เพิ่นเป็นนักเทศน์เนี่ย ก่อนเพิ่นสิให้พร เพิ่นสิเทศน์ก่อน เพิ่นสิหาแนวมาเว้าก่อน โยมอันเฮ็ดอันนั้นมื้อนั้นก็เฮ็ดอันนี้ เพิ่นก็สิเว้า หาแนวมาเว้า หาเรื่องมาเว้า เพิ่นสิหาเรื่องมาเว้า ก่อนให้พร ผมก็คือกัน ก่อนให้เลข ก่อนให้เลขก็เทศน์ก่อนนะครับ เทศน์ก่อน เว้าพื้นก่อน เนาะ พี่น้อง ไปดูหรือยัง ไปดูคลิปไอ้นั้นหรือยัง ไปดูคลิปม่อนพญานาคหรือยังครับ พญานาคองค์ใหญ่มาก เพิ่นสร้างองค์บักใหญ่หนึ่งทุกคน รอบภูเขานะครับ ใหญ่มาก จนหอบ คือผมตั้งใจว่าไม่สัมภาษณ์พระอาจารย์ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเคยดูคลิปจากหลาย ๆ ช่องมาแล้ว เกี่ยวกับการสัมภาษณ์พระ ผมก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์พระหลายนะครับ แต่คลิปต่อไปทุกคนเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้เลย คลิปต่อไปที่จะลงเนี่ย เตรียมกระดาษทิชชู่ไว้เลย เพราะทุกคนจะเห็นการกินควายสดๆ บอกมาแล้วก็น้ำลายไหล ผู้ใดเป็นซอยจุซอยเจอ ผู้ใดบ่กิน
สิซับน้ำตาเลยสิซับน้ำตา
ว่าละ ผมเชื่อว่าบางคนดูคลิปอย่างเงี้ย
ตา
เสียงเสีย
ตาต้องหยีอ่ะ
เสียงเสีย เสีย รอดูเลย คลิปต่อไปจากคลิปนี้กำลังตัดต่ออยู่ทุกคน กำลังตัดคลิปอยู่สุดยอดแฮง
แนะนำอย่า
แนะนำกินข้าวให้อิ่ม อย่ากิน อย่าดูไปด้วย กินข้าวไปด้วย คลิปหน้านะครับ อย่าเบิ่งไปนำ กินข้าวไปนำ ถ้ากินข้าวอยู่ให้หยุดกิน ให้กินให้เบิดก่อน ให้หยุดคลิป
ไอ้เด็กมันบอกว่า
นะครับ นะ สีหมานวันพรุ่งนี้สีส้มนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมบอกบุญเหมือนเดิมนะครับ บอกบุญ บอกบุญสร้างพญานาคนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะปล่อยปลาด้วยนะ เราจะเอาปลาจากปู่ดำไปปล่อย
ที่ไหนคะ
ปลาหมอ
ใช่
อาจารย์ไปปล่อยที่ไหน
อาจารย์อย่าทำ
อย่าว่าบ้านนกนะ
เอาไปปล่อยที่บ้านดอนตังโงะ
โอ้โห
ก็จะไปปล่อยที่ร้านนะ
ไม่ เราต้องเอาไง
เอากระดึ้งมาตุกนะ
กระดึ้งมาตึก
ทุกคน วันพรุ่งนี้ผมจะทำบุญปล่อยปลา เพราะว่าปลาอยู่หน้าปู่ดำมันเยอะมาก จนมันแย่งกันอยู่ทุกคน ผมจะทำบุญปล่อยปลานะครับ จะเอาปลาไปให้มันสู่โลกกว้าง ไปอยู่ข้างหนองหานพุ้น
เดี๋ยวไม่พอมันการกินการ
การกินการอยู่มันอึดอัดนะครับ เราจะแบบว่าทำบุญทุกสิ่งอย่าง เลขผมมักงวดนี้ทุกคน
เอาไปปล่อยบ้านดอนตังโงะ ทำไปเว้าแล้วน้ำขึ้นมันก็เหี่ยไปแหละอาจารย์ ปล่อยอีหลี
ปล่อยสู่ธรรมชาติ
มันจะหายได้ไง น้ำขึ้น
จ้า
มันไม่บืน
มันไม่บืนหรอกค่ะ น้ำมันไหลบัวไหลหลวงค่ะ
ไม่ลวง
มันเข้าท่อเข้าอะไรมันออก
ไว้อัดท่อไปเรียบร้อยแล้วไหน
ค่ะ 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 อาจารย์
เสียงเรา
โอ้ยเป็นหยัง ซื้อเลขไข่บอก
น้องลืมไป
100 คูณ 100 โอ้ย หายเลย เอาน้องสีเลือกใส่ตะกร้าไว้เลยนะคะ 2895
ทุกคนผมถามหน่อย89เนี่ยดังไหม
เลขเรียง
89ดังบอ
ตรงเลย
พี่น้อง
2896
มันเป็นเลขอมตะนะ 89 59 อะไร
9 02
ใช่มันเป็นเลขอมตะแต่ถามว่ามันดังไหม
เราว่าทักเลขไทย
เลขน้องเห็น
เสียวฟันวะสัน
อยู่ในผันเมื่อคืนเลยแต่มันแบบว่า แต่มันผ่านมาได้เงินไง น้องก็เลยบ่ได้บอกไผ่
แล้ว อีกแล้วได้เงินอีกแล้ว
เอาผ่านว่าอีแม่นับเงินให้ใส่มือ
ดังไหมทุกคน89
ไอ้
ดังบอ
ไปได้ไหม
เอาบ่มีผู้ตอบ
กำลังรอ
ดังทุกงวดโอเค ตีลังกากลับหัวเลข9เลยเพราะว่าผมชอบ
ยังไม่ซื้อ ยังไม่ได้ซื้อ
จะเป็นมักหลาย มืออื่นสิปล่อยป่าพี่น้อง ก็คือแนวทางผมฉบับเต็มเนี่ยเลื่อนไปดูในวิดีโอนะทุกคนผมโพสต์ไว้แล้วเป็นสีส้มๆอันนี้เป็น ตัวที่คัดมาให้
เอาอันนี้ อ๋อ
เรียบร้อยไป พี่น้อง เรียบร้อยไหมครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดทุกคน ไลฟ์สดก็จักสิเว้าหยังเพราะว่าไลฟ์แบบคนก็ บ่พิมพ์เว้านำพี่น้องบ่ถามบ่ไทยบ่นั่นบ่นี่ มีแต่ฟังซื่อๆผมก็เลยจักสิเว้าหยังก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์สดช่วงนี้พี่น้อง แคปเรียบร้อยนะครับโอเค ทุกคน อย่าลืมนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่าผมฝัน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผม อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีเลขเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแจ้งในไลน์ผมจะไม่ได้ไลฟ์สดนะทุกคนเดี๋ยวผมจะแจ้งในไลน์ เนาะ พี่น้อง
คนเทียนอย่างเดียวรอ
ส่วนจุดเทียนนะครับ จุดเทียนก็ใครจะร่วมจุดเทียนตอนนี้ยังไม่ได้ปิดรับนะครับ ยังสามารถร่วมเรื่อยๆ ปิดรับเมื่อไหร่เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีหนึ่งเทียนจะเป็นเทียนแบบนี้ครับ เทียนจะเป็นเทียนขี้ผึ้งนะครับ เทียนขี้ผึ้งแท้นะครับ แล้วก็ เป็นแบบนี้แล้วก็จะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ทุกอย่างไว้ในเทียน
ใส่ในเทียนนะครับ ทุกอย่างไว้ในเทียนแล้วก็จะจุดกลางน้ำวันที่20วันที่7นะครับ วันที่7ใครจะร่วม299นะครับ พุละปิดหลับพุละวันที่หาวันที่6พุละพี่น้องเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง เนาะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตล่ำลากันไปแล้ว อย่าลืมนะครับ ดูคลิปผมแล้ว อย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะ กดแชร์คลิป กดแชร์คลิปนะครับ คลิปวิดีโอผมที่ผมตั้งใจไปถ่ายทำครับโหลดบูปาฟาโด่งไปพี่น้องโอ้ยเมื่อยกับเมื่อยบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนฝากพี่น้องเด้อ ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ลำลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมหมูกรอบด้วยนะ อย่าลืมหมูกรอบด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ